ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง
พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้ พบกันประจำในวันเสาร์วันที่ 2 เดือนที่ 8 ในหัวข้อเรื่อง บทเรียนจากเอปาฟรัส และพระวจนะที่จะใคร่ครวญและสามัคคีธรรมในพระธรรม โคโลสีบทที่ 4 ข้อที่ 12 เอปาฟรัสซึ่งเป็นคนหนึ่งในท่านและเป็นผู้รับใช้ของพระเยซูคริสต์ก็ฝากคำทักทายมาอย่างพวกท่านเช่นกัน เขาเพียรพยายามอธิษฐานเผื่อท่านอยู่เสมอ เพื่อว่าพวกท่านจะมั่นคง เป็นผู้ใหญ่และมีความมั่นใจในพระประสงค์ของพระเจ้าทั้งหมด พี่น้องคะ เอปาฟรัสไม่ได้เป็นศิษยาภิบาล ผู้เผยพระวจนะ อัครทูต หรือมัคคนายก แต่เขามีคำพยานที่น่าทึ่ง ในฐานะผู้ที่ทำงานอย่างหนักในการอธิษฐานเพื่อบรรดาธรรมิกชน วลีเพียรพยายาม แปลมาจากคำภาษากรีก ซึ่งหมายถึงการดิ้นรน ต่อสู้ หรือแข่งขัน โดยเฉพาะเมื่อเผชิญหน้ากับการต่อต้าน นี่เป็นคำเดียวกับที่ใช้ใน 1 ทิโมธีบทที่ 6 ข้อที่ 12 ซึ่งกล่าวว่า จงต่อสู้อย่างเต็มที่เพื่อความเชื่อ ทำให้เราเข้าใจได้ว่าการอธิษฐานเป็นสงคราม การต่อสู้ เอปาฟรัสกำลังต่อสู้ในวิญญาณ ต่อสู้เพื่อให้บรรดาธรรมิกชนยืนหยัดอย่างสมบูรณ์ และครบถ้วนในน้ำพระทัยของพระเจ้าทุกประการ พี่น้องคะ การอธิษฐานประเภทนี้มีความเข้มข้นและไม่สั่นคลอน ไม่ใช่ขอสิ่งของทางวัตถุจากพระเจ้า แต่เป็นการยืนหยัดเคียงข้างผู้อื่น เพื่อให้แน่ใจว่าพวกเขายังคงมั่นคงในจุดประสงค์ของพระเจ้าสำหรับชีวิตของพวกเขา คุณเคยอธิษฐานแบบนั้นไหม คุณเคยต่อสู้ในการอธิษฐานเพื่อคริสเตียนในคริสตจักรของคุณ เมืองของคุณ และประเทศของคุณหรือไม่ คุณไม่สามารถเป็นผู้ประกาศนำดวงวิญญาณที่แท้จริงได้ ถ้าปราศจากการอุทิศตนในการอธิษฐานแบบนี้ ต้องใช้ความภาคเพียร ความกระตือรือร้น และความทุ่มเทอย่างลึกซึ้ง นี่คือที่มาของสำนวนที่ว่า นักรบแห่งการอธิษฐานของคริสเตียนในสมัยโบราณ การอธิษฐานแบบนี้เป็นการต่อสู้เพื่อวิญญาณจิตของมนุษย์ เช่นเดียวกับเอปาฟรัส จงเป็นนักรบ ในการอธิษฐานที่รับรองว่าผู้อื่นจะยืนหยัดได้อย่างสมบูรณ์แบบและครบถ้วนในน้ำพระทัยของพระเจ้าทุกประการ แม้ในขณะนี้จงอธิษฐานอย่างจริงจังเพื่อคริสเตียนด้วยกันในคริสตจักร เมืองและทั่วโลก โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่เผชิญกับการทดลอง การต่อต้าน หรือการต่อสู้ในเส้นทางแห่งความเชื่อ เพื่อว่าพวกเขาจะได้รับการเสริมกำลังด้วยพลังจากพระวิญญาณของพระเจ้าในมนุษย์ภายในของพวกเขา พี่น้องคะ จงพอประกาศว่าพวกเขาหยั่งรากและมั่นคงในความจริงของพระเจ้า ไม่หวั่นไหวในการอุทิศตนต่อข่าวประเสริฐ และได้รับการเสริมกำลังให้ก้าวข้ามความยากลำบากใดๆ ขณะที่พวกเขาเดินในชัยชนะ ความเชื่อ ความกล้าหาญ ถ้าคุณอธิษฐานเผื่อพวกเขาด้วยวิธีนี้ พวกเขาจะยืนหยัดมั่นคง และไม่หวั่นไหวอย่างแน่นอน และจะอุดมสมบูรณ์ในงานขององค์พระผู้เป็นเจ้า ฮาเลลูยา อาเมน ให้เรากล่าวถ้อยคำแห่งคำอธิษฐานร่วมกันนะคะ พระบิดาที่รัก ข้าพระองค์ขออธิษฐานเผื่อคริสเตียนทั่วโลก โดยเฉพาะผู้ที่เผชิญกับความท้าทายและการข่มเหง เนื่องมาจากความเชื่อในพระคริสต์ พวกเขายืนหยัดอย่างสมบูรณ์แบบ และครบถ้วนในน้ำพระทัยของพระองค์ทุกประการ และความรักที่พวกเขามีต่อพระองค์ก็เพิ่มมากขึ้นทุกวัน ความเชื่อมั่นของพวกเขายังคงไม่สั่นคลอน และพวกเขาทำให้ลิขิตชีวิตของพระเจ้าของพวกเขาสำเร็จ ด้วยความชื่นชมยินดีและความอดทน ในพระนามของพระเยซู อาเมน พี่น้องคะ พระคำของพระเจ้าบอกกับเราในวันนี้นะคะว่า จงอธิษฐานอย่างจริงจัง เพื่อคริสเตียนด้วยกันในคริสตจักร ในเมือง และในทั่วโลก โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่เผชิญหน้ากับการทดลอง การต่อต้าน หรือการต่อสู้ในเส้นทางแห่งความเชื่อ เพื่อที่พวกเขานั้นจะได้รับการเสริมกำลังด้วยพลังจากพระวิญญาณของพระเจ้า ในมนุษย์ภายในของพวกเขาค่ะ พระเจ้าเสริมกำลังนะคะ
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ID Line หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ PAF พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์